เป็นสันมีดโอ้โหขึ้นมาอย่างนี้นะแต่ผมนี่ขาดไปเลย
เออ
กฐินรุ่นไหน
นี่อ่ะสี่เหลี่ยมเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย
เนี่ยรุ่นนี้แหละ
ผมจะมาเอาอีกสิบกองยังไม่มีเลย
เดี๋ยวเขามาเอาอีกสิบกอง <laughs> ไม่มีให้เขาอ่ะ
ไหนเล่าใหม่สิ
เออเอามาถ่ายนี่เลยใกล้ๆ
ฮะ
ไปใกล้ดิไปตรงหน้านู่น
เออ
ให้เล่า
จะ
<laughs>
ไหม
ถ่ายคลิปจะถ่ายคลิปอ่ะ
ไม่หรอก
เอาเจี๊ยบมาถ่าย
เออ
ไปงุ่นดิ
เอ้ยจะชัดๆดิ ไหนเขาเล่าตั้งเริ่มต้นไง
โอ๊ย วันนั้น ถ้าไอ้
เออ
ไม่ไอ้นี้นะ กฐินคงจะหมดยากอะว่าไงแต่เนี่ยมันเขาเห็นไงพอเห็นปุ๊บห้ากองอะ
เออ
แป๊บเดียวหมด
อืม
ใครก็บอกโอ้โหคนละห้ากองสิบกองแป๊บเดียวเองพี่เลยหมดเลยเขาเห็นไงเพราะมันขาด ไอ้เสื้อที่ว่าขาดเนี่ยไอ้ที่ไปโดนฟันมาเนี่ยตามคอตามอะไรคอนี่ก็เอาไม้แขวนเสื้อตีอะ
เออ
มันเป็นแนวรอยสันมีดอะมีดแต่ที่มันฟันลงแต่เสื้อนี่ขาดไม่เหลือเลยลูกค้า
เออ
หัวเนี่ยตรงเนี้ยโดนฟันผมหายไปเลยนะแต่ขึ้นโปเป็นสัน
เออ
แต่ไม่เข้า
<laughs> ไม่เข้าครับไอ้ตรงเนี้ย
เออ
โนไอ้ตรงเนี้ยอย่างก็รอยไม่เลียวตีแต่เสื้อนี่ขาดหมด
อืม อืม
อ่าถ้าก็ยังว่าเนาะ
สมเด็จกฐินหกหนึ่งเนี่ยนะ
สมเด็จกฐินหกหนึ่งเนี่ยแหละครับเนี่ย
อืมแต่ไม่งั้นนะมันเละเลยนะเธอมันจะไม่เข้าเนาะ
ก็มันจะมาเอา นี่แหละองค์เนี่ยแหละใช่
เออเละ
บอกได้เลย
มีประสบการณ์แล้ว
เลยนะเออ
ประสบการณ์เนี่ยคิดดูว่าห้ากองเอาวันเดียวเอาผมหมดอ่ะ <laughs> ห้ากองเนี่ยแล้วนี่ผมเพิ่งได้กลับมาก็พอดีจะพาแฟนไปเอคลอดลูก
<laughs> อ่า
ครับก็เลยต้องกลับมาก็ว่าจะมาเอาสักอีกสักสิบกอง
นี่นี่ที่เราจะเอานี่เราต้องสั่งจองไว้ก่อน
นี่ไงจองเลยนี่
จ้ะจองจ้ะจองได้โน้นเลยจ้ะ
นี่แหละครับประสบการณ์หลวงปู่ เหนียวที่หนึ่งเลย
เออ <laughs> แนวที่หนึ่งแน่นอน
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม